สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมทีมฟอเทส เราขอพูดเสียงดีๆเลย เราไปเล่นด่านวิ่งกันนะครับ วันนี้เพื่อนๆเราจะมาติดตามเราหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ ไม่รู้จะออกทางภาพหรือเปล่า หรือคุณได้ยินเสียงหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้หรอกเพราะเรายังไม่ได้ติดตามคลิปวิดีโอของเราเอง เงี้ย เรามาทำความรู้จักของเราได้ดีกว่านะครับ ช่างมาเถอะพูดเสียงดีๆดีกว่า ด่านนี้ ผมอยากแลกของแต่ผมแลกไม่เป็น ใครแนะนำวิธีดีๆก็ฝากบอกด้วย การขายของผมรู้อยู่แล้วล่ะ ขายของ จะได้ ปันตันเตรัมโหลดหน้าหน่อยนะครับ นี่ครับได้ใช้เอนเตอร์แล้ววันนี้เราจะมาเป็นสเกลเล่นสเกลหรือแฮปปี้หรือ ตัวอื่นๆที่
Control point enabled.
โอ้โหด่านนี้เราชอบเลยครับ
No, I don't even feel like it.
ด่านนี้เราขอเล่นเป็นตัวนี้ นี่ครับเราขอเป็นตัวนี้ดีกว่าเพราะตัวนี้มัน แล้วเราจะไม่ใช้เดลิงเกอร์นะครับเราจะไอ้นาฬิกาเฉยๆอะ ตัวนี้ผมขอเล่นสเกลให้ผู้ชมดูกันก่อนนะครับ นี่ผมอยากเล่นน้ำบ้องเลยยอด วันนี้คือด่านปั๊มของนะครับ
You know what?
ผมขอแนะนำ ด่านนี้เป็นด่านปั๊มของ แล้วผมขอเป็นไอตัวนี้ดีกว่า จะดีไหมอ่ะเพราะทุกทีถ้าผมเป็นไอตัวนั้น
No, I'm just gonna kill myself.
ผมชอบตายตรงกระโดดกระโดดเนี่ย ผมใช้เดลิงเกอร์ เดี๋ยวไปโดนอะไรเจ็บเจ็บนิดนึง เนี่ยผมชอบตายตรงด้านหน้ากระโดดกระโดด ลองดูดีไหม แฮฟวี่ตอนนั้นเราก็รอดไปถึงด่านสุดท้ายได้ไม่เหรอ ไอที่เรา ยังไม่ได้อัดอะ แล้วขอบอกไว้ก่อนนะครับนี่คือโปรแกรม Action แล้ววิธีการกระโดดของด่านนี้ ผมจะมาแนะนำด่านนี้นะครับ วันนี้
You can just jump over it.
เนี่ยผมชอบ ตายตรงไหนเนี่ยถามจริงเลยบอกจริง
Just jump over it.
บอกตรงเลยอะบอกตรงตรงตรง ไม่ทีมไหมอะที่เป็นตัวน่ะ โอ้นั่นแบบผมเลยอะไรเงี้ยตอนนั้น โอ้โหตายแน่ครับตัวนั้น มีตัวที่รอดไปด้านหน้าเปล่า นี่ครับเขากำลังจะตายภายใน10 วิเอ้ยไม่ใช่ นี่ รอดด้วยเหรอ โอ้ขนาดนี้ผมชอบมากเลยผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทยนานนานหลายปีไม่ใช่ละ เนี่ย อันดับที่5ครับอันดับที่5อ้าวหลุดเฉย โอ้ my god